สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องของการรับค่าข้อมูลนะคะ การเขียนโปรแกรมรับค่าข้อมูลเราจะใช้คำสั่ง input แล้วก็มีวงเล็บเปิดกับวงเล็บปิดนะคะ ตัวนี้ใช้สำหรับการรับค่าทางแป้นพิมพ์ ค่าที่รับเข้ามานะคะ จะเป็นชนิดข้อมูลเป็นชนิดสตริงเสมอเลยนะคะ แม้ว่านักเรียนจะใส่ค่าเป็นตัวเลขมาก็ตาม แต่โปรแกรมจะมองว่าตัวเลขนั้นเป็นข้อความเป็นสตริงนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเอาตัวเลขไปใช้ นักเรียนต้องแปลงค่าก่อน แต่ถ้านักเรียนไม่ต้องการเอาไปใช้ หรือนักเรียนต้องการเป็นข้อความ ก็ไม่จำเป็นต้องแปลงค่าก็ได้ ควรมีตัวแปรมาเก็บค่าที่รับมาด้วยนะคะ ถ้านักเรียนรับค่าแล้วไม่ได้ไปเก็บไว้ในตัวแปรไหน ค่านั้นจะไม่สามารถเอาไปใช้ในบรรทัดอื่นๆได้ รูปแบบการเขียนก็จะมีแค่คำว่า input แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเท่านั้นนะคะ ส่วนจะเขียนยังไงมาดูกัน ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะลองใช้คำสั่ง input เราจะลองกดปุ่มเพื่อรันดูนะคะ ถ้าเราเขียน input แบบนี้นะคะ จะได้ช่องกรอกข้อมูลเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถกรอกข้อมูลใดๆก็ได้ลงไปนะคะ หลังจากการกรอกข้อมูลจะต้องกดปุ่ม enter ทุกครั้ง เพื่อเป็นการส่งข้อมูล เมื่อส่งข้อมูลไปแล้วจะสังเกตว่าไม่มีข้อมูลอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเราลอง input เฉยๆนะคะ เราไม่ได้สั่งให้เอาข้อมูลนั้นไปทำอย่างอื่นต่อ โปรแกรมก็เลยแสดงให้เราเห็นว่าค่าที่เรารับเข้ามาเนี่ยจะได้เป็นชนิดสตริง มีฟันหนูครอบเห็นไหมคะ จะได้เป็นชนิดสตริง ทีนี้ถ้าเกิดในระหว่างที่นักเรียนกดปุ่ม play นะคะ แล้วนักเรียนไม่ได้กรอกข้อมูลใดๆ ตัวปุ่ม play ตัวนี้นะคะ จะยังทำงานอยู่ตลอด แล้วมันจะวิ่งอยู่ตลอด ถ้านักเรียนข้ามไปทำบรรทัดอื่นหรือข้ออื่น โดยยังไม่ได้กด stop มันนะคะ มันก็จะรันบรรทัดอื่นไม่ได้เหมือนกัน นักเรียนจะต้องกด stop มันก่อน ถ้านักเรียนต้องการหยุดการรันนะคะ เมื่อนักเรียนกด stop มันอาจจะขึ้นเหมือน error แบบนี้ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ มันไม่ได้ error มันแค่รอข้อมูลแล้วนักเรียนไม่ได้ใส่ข้อมูลเท่านั้นเองนะคะ สามารถกดกากบาทตรงเล็กๆนี้ไปได้เลย ไม่เป็นไรนะคะ หรือถ้านักเรียนอยากไม่อยากให้มันขึ้นแดงๆนี่ก็ลองกรอกข้อมูลแล้วก็กด enter ดูก็ได้นะคะ ตรงนี้ครูมีคำอธิบายให้เนาะ ข้อที่สองนะคะ บอกสักนิดว่าต้องการอะไร ถ้านักเรียนลองรันโค้ดจะเห็นว่าแตกต่างจากเมื่อกี้ตรงที่ว่าในคำสั่ง input ของครูเนี่ยมีการใส่ข้อความลงไปด้านในนะคะ และข้อความนั้นก็มาปรากฏอยู่ข้างหน้ากล่องของเรานะเพื่อบอกว่ากล่องนี้ต้องการให้กรอกข้อมูลอะไร ถ้าเกิดครูอ่านข้างหน้านะคะ ครูก็จะเห็นว่าอ๋อเขาให้เรากรอกชื่อนั่นเองนะคะ ครูก็จะกรอกชื่อลงไป แบบนี้เราก็กด enter นะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลอะไรลงไป ใส่ข้อความอะไรลงไปในช่องในคำว่า input ตรงนี้ในโค้ดนะคะ มันก็จะไปโชว์อยู่ด้านหน้ากล่องข้อความของเรา ข้อที่สามนะคะ เก็บชั้นไว้ในใจ เอ้ย ในตัวแปรนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะ เรามีการรับค่าข้อมูลแล้ว แต่เราไม่ไม่ได้เอาข้อมูลที่ได้นะไปเก็บไว้ที่ตัวแปรใดสักตัวแปรหนึ่ง เราก็เลยไม่สามารถที่จะเรียกมันออกมาใช้ได้นะคะ ถ้าเราต้องการจะใช้ในภายภาคหน้าในบรรทัดอื่นๆนะคะ ก็มาดูข้อที่สาม เราก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่าตัวแปร my name นะคะ เอามาเก็บค่า input ตรงนี้ก็คือโค้ดเมื่อกี้คล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็น input แล้วก็มีข้อความอยู่ด้านในเหมือนกันนะคะ แต่เราเอาเพิ่มตัวแปรมาแล้วก็เพิ่มเครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเรากรอก input ข้อมูลตัวนี้ลงไปนะคะ มันจะถูกเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ my name แล้ว เดี๋ยวครูลองรันให้ดูนะคะ สมมติว่าครูกรอกชื่อครูไปนะคะ ชื่อเล่นไปละกันนะ มันก็จะขึ้นคำว่า hello mint เห็นไหมคะ บรรทัดที่สองที่ครูพูดถึงก็คือครูได้เรียกใช้ตัวแปรชื่อ my name แล้วนะคะ ครูได้เรียกใช้ตัวแปรชื่อ my name แล้ว มันก็เลยแสดงขึ้นมาเป็น hello mint นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการเปลี่ยนชนิดของตัวแปรดูบ้างนะคะ การเปลี่ยนชนิดของตัวแปรหมายความว่ายังไง เมื่อกี้ที่ครูบอกไปว่าทุกครั้งที่เรามีการรับ input เข้ามาเนี่ย ตัวแปรข้อมูลที่ได้จะเป็นชนิด string เสมอเลย ดังนั้นเมื่อเราต้องการข้อมูลที่เป็นตัวเลข แล้วจะเอามาบวกลบคูณหารเนี่ยนะคะเราต้องแปลงชนิดข้อมูลตัวเลขนั้นให้เป็นข้อมูล string นั้นให้เป็นตัวเลขก่อนนะคะ ซึ่งการแปลงก็ง่ายๆนะคะ เราใช้คำสั่ง int ในการแปลง เพราะครูต้องการแปลงให้เป็น int ถ้านักเรียนต้องการแปลงให้เป็น float นักเรียนก็ใช้คำสั่ง float นะคะ float ก็แค่พิมพ์คำว่า float แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเนาะตรงนี้ครูแปลงคำสั่ง int ถ้าแบบนี้นักเรียนอาจจะงงนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูก่อนอ่ะ อันนี้คือคำสั่ง input ธรรมดาใช่ไหมคะ ถ้าต้องการแปลงให้เป็น int นักเรียนก็ใส่ int ข้างหน้าค่ะ ใส่ int ด้านหน้านะคะ ใส่วงเล็บของ int อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็นำคำสั่ง input เนี่ยทั้งก้อนนี้นะคะ ยัดเข้าไปในวงเล็บของ int แบบนี้นะหมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เรารับค่าข้อมูลมาเสร็จแล้วเนี่ย รับได้แล้วก็จะแปลงข้อมูลให้เป็น int ก่อน แล้วถึงนำข้อมูลที่เป็น int ไปเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ number นั่นเองนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็จะทำการบวกหนึ่ง เอา number ของเราไปบวกหนึ่ง อันนี้บวกหนึ่งเพราะว่าเป็นการทดลองให้ดูว่าถ้าเราจะเอาข้อมูลนั้นมาบวกลบคูณหารจะเป็นยังไงนะคะ เราบวกเสร็จแล้วเก็บไว้ในตัวแปรชื่อ ans แล้วเราก็ปริ้นตัวแปร ans ออกมานั่นเอง ครูจะทดลองกรอกข้อมูลนะคะ เช่น ครูจะทดลองกรอกเลขห้าสิบ กดปุ่ม enter นะคะ มันจะปริ้นเลขห้าสิบเอ็ดออกมา เพราะเราสั่งให้มันบวกหนึ่งนั่นเอง นี่คือการเปลี่ยนชนิดตัวแปรนะคะ เรามาดูตัวอย่างการแก้ไขปัญหาบ้างนะคะ เช่นนะ โปรแกรมแปลงปีพศให้เป็นปีคศ ครูก็จะใช้ตัวแปรชื่อ th year นะคะ แล้วก็รับ input เข้ามา แล้วก็แปลง input ให้เป็น int เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ th year นะคะ หลังจากนั้นครูก็ประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่ง สร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า eng year นะคะ แล้วก็สั่งให้ eng year เท่ากับ th year ลบห้าสี่สามนะคะ ก็จะได้เป็นปีคศออกมา ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ปัจจุบันปี สองห้าหกห้า นะคะ กด enter ลงไป ก็จะแสดงออกมาว่า ถ้าแปลงเป็นปีคริสตศักราชก็จะได้ สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นโปรแกรมคำนวณโบนัสพนักงาน สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะคะ ก็คือขายได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะให้โบนัส สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนั่นเอง ครูก็สร้างตัวแปรชื่อเซลล์นะคะ แล้วครูก็กำหนดให้กรอก input เป็นยอดขาย กรอกมาแล้วก็แปลงเป็น int แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อเซลล์ หลังจากนั้นครูก็คำนวณโบนัสนะคะ โดยสร้างตัวแปรชื่อโบนัส แล้วก็ให้คำนวณโดยการเอาเซลล์หรือยอดขายที่ได้นะคะ คูณกับ สาม ส่วนร้อยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณกับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นจำนวนเงินโบนัสออกมา ทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าสมมุติว่ายอดขายของครูครูขายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กด enter นะคะ ครูจะได้โบนัส สี่พันห้าร้อย บาท เป็นต้นค่ะ ต่อไป ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นการคำนวณหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม โดยพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ หาได้จาก หนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูงนะคะ ตรงนี้ครูยกตัวอย่างเป็นโจทย์ง่ายๆ จะสังเกตว่าในโจทย์ข้อนี้นะคะ ในโค้ดเนี่ย ครูมีการรับ input อยู่สองครั้ง เข้าไปเก็บไว้ในตัวแปร input สองครั้งเราก็ใส่ทีละครั้งนะคะ เมื่อครูกดปุ่ม play เห็นไหมคะ มันจะทำงานบรรทัดที่หนึ่งก่อน นักเรียนก็ใส่ค่าความสูงของรูป สมมุติว่าสูง ยี่สิบ เซนนะคะ สูง ยี่สิบ เซน นักเรียนก็ใส่ ยี่สิบ ลงไป แล้วก็กด enter นะคะ ยังไม่ต้องใส่ความยาวฐาน ใส่แค่ความยาวสูงก่อนนะคะ เมื่อกด enter แล้วเนี่ย ช่องกรอกข้อมูลของความยาวฐานเนี่ย ก็จะแสดงขึ้นมาเองนะคะ อ่า สมมติว่าความยาวฐานสูงแค่ สูงแค่ สิบ เซนละกันนะคะ กด enter โปรแกรมก็จะคำนวณให้เรานะคะ ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้กรณีที่มีการรับค่าสองครั้งก็สามารถเขียนแบบนี้ได้นะ อ่ะทีนี้มาถึงงานที่จะสั่งให้นักเรียนทำนะคะ ครูมีโจทย์ให้นักเรียนเลือกอยู่สองข้อนะคะ นักเรียนเลือกได้เลยเป็นงานเดี่ยว เลือกมาหนึ่งข้อนะคะ ว่านักเรียนอยากทำข้อไหน เมื่อเมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนมาดูตัวอย่างเนาะ ครูจะให้นักเรียนเขียน โปรแกรมนะคะ โดยเลือกจากโจทย์ที่นักเรียนกำหนดจากโจทย์ที่นักเรียนเลือกนะคะ โดย ในโปรแกรมนะคะ นักเรียนจะต้องมีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อน โจทย์ปัญหาตรงนี้นักเรียนก็เอาโจทย์ปัญหาที่นักเรียนเลือกมาเขียนตรงนี้นะคะ ตรงวิเคราะห์ข้อมูลก็ให้นักเรียนวิเคราะห์ข้อมูลเข้าว่าโจทย์ของนักเรียนมีข้อมูลเข้าคืออะไร และข้อมูลออกคืออะไร นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนมาเขียนรหัสเทียม รหัสเทียมมีเลขข้อด้วยนะคะ หลังจากเขียนรหัสเทียมเสร็จ ให้นักเรียนเขียนเป็นผังงานออกมาแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วในหน้าด้านหลังหน้าที่สองนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนโค้ด โค้ดตรงนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการที่นักเรียนลองเขียนใน Google Colab ของนักเรียน นักเรียนจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา หรือจะเขียนต่อจากไฟล์ของครูก็ได้นะคะ ลองเขียนโค้ด เขียนเสร็จแล้วนักเรียนลองรัน ลองใส่ข้อมูลว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถูกต้องแล้วนักเรียนก็สามารถก็ก๊อปโค้ดมาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็แคปภาพหน้าจอตัวอย่างการรันด้วยนะคะ ตัวอย่างการกรอกข้อมูลของนักเรียนให้เรียบร้อย นะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ แค่นี้ ให้นักเรียนปริ้นเป็นหน้าหลังมาส่งนะคะ ปริ้นแผ่นเดียวนะ ปริ้นด้านหน้าด้านหลัง นักเรียนจะจัดข้อมูลยังไงก็ได้นะคะ อาจจะจัดไม่เหมือนครูก็ได้ แต่ขอให้มีข้อมูลครบ ข้อมูลที่ต้องมีก็คือ หนึ่ง โจทย์ปัญหา สอง การวิเคราะห์ข้อมูล สาม รหัสเทียม สี่ ผังงาน ค่ะ ห้า โค้ด แล้วก็หก ภาพแคปหน้าจอค่ะ มีหกอย่าง จะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้นะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ในตัวอย่างครูใช้ Canva ทำนะคะ ก็สะดวกดี ถ้านักเรียนคนไหนสะดวกนะคะ แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกนักเรียนจะเขียนก็ได้นะคะ ตรงส่วนที่เป็นแคปหน้าจอก็ให้นักเรียนปริ้นส่วนแคปหน้าจอ มาแปะได้ นะคะ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูจะไกด์ให้ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะ หนูนิดต้องการทำงานศิลปะด้วยการใช้กระดาษนะคะ มาพันรอบปากแก้วกระดาษ แต่ว่าหนูนิดก็ไม่รู้ว่าจะตัดกระดาษความยาวเท่าไหร่ถึงจะพอดีกับปากแก้ว นะเนื่องจากไม้บรรทัดที่หนูนิดมีนะคะ เป็นไม้บรรทัดแบบตรง ก็เลยวัดไม่ได้ว่าปากแก้วเนี้ยมีความยาวเท่าไหร่ วัดได้แต่รัศมี เส้นรอบวงเส้นผ่าศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูนิดก็เลยต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อหาความยาวของเส้นรอบวงของแก้ว นะโดยความยาวของเส้นรอบวงก็หาได้จากสองพาย r นะคะ ก็คือสองคูณพายคูณรัศมีนั่นเองนะ ข้อนี้ สิ่งที่ต้องรับค่าก็คือรัศมีใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็จะต้อง รับรัศมี แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะต้องเป็นความยาวของเส้นรอบวง ข้อที่สองนะสมนึกต้องการโปรแกรมช่วยคำนวณดัชนีมวลกาย ให้ลูกค้าที่จะมาสมัครเข้ายิมของเขา โดยเขาต้องการเพียงแต่ค่าดัชนีมวลกายเท่านั้นไม่ต้องแปลผล และข้อมูลที่ลูกค้ามีอยู่นะ ส่วนสูงเป็นเซนติเมตร ส่วนสูงที่เขามีนะคะเป็นเซนติเมตร อ่าทีนี้มาดูค่า บี เอ็ม ไอ ก็คือค่าดัชนีมวลกายนะคะ วิธีการคำนวณของมันเนี่ยก็คือน้ำหนักตัว หน่วยเป็นกิโลนะคะ หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง ส่วนสูงยกกำลังสองซึ่ง ในโจทย์บอกว่าสมนึกเนี่ยมีข้อมูลของลูกค้าแต่ว่าส่วนสูงของเขามีหน่วยเป็นเซนติเมตรดังนั้นถ้านักเรียนจะทำข้อนี้นักเรียนจะต้อง รับข้อมูลของเขามาเป็นเซนติเมตรเพราะว่าสมนึกมีข้อมูลแค่เป็นเซนติเมตรนะคะเมื่อรับมาเป็นเซนติเมตรแล้วนักเรียนต้องเอาเซนติเมตรนั้นมาแปลงให้เป็นเมตรก่อน จึงจะนำไปคำนวณตามสูตรได้นั่นเองนะคะ อ่านักเรียนก็เลือกเอานะคะว่าจะทำโจทย์ข้อไหน ถ้านักเรียนมีคำถามสงสัยนะคะสามารถ สอบถามผ่านทาง Classroom ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะเอาลิงก์งานชิ้นนี้ไปแปะไว้ใน Classroom นะคะสำหรับงานวันนี้ก็มีเท่านี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะคะ การส่งงานให้นักเรียนนำไปส่งที่หัวหน้าห้องนะคะก็คือปริ้นเป็นหนึ่งแผ่นนะคะหน้าหลังอย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะส่งที่หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องรวบรวมเรียงตามเลขที่ภายในวันที่เก้าสิงหานะคะแล้วก็หัวหน้าห้องนำมาส่งครูในวันที่สิบสิงหา ที่ห้องพักครูนะคะถ้าครูไม่อยู่ให้วางบนโต๊ะได้เลยนะคะ โอเคค่ะขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะสวัสดีค่ะ